ถ้าเราส่งประกันสังคมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเราอายุครบ ห้าสิบห้า อย่างน้อยเราต้องรู้ว่าเราสามารถได้บำนาญจากมันนะครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการขั้นตอนในทางเทคนิคเนี่ย
ครับ
ถ้าใครอายุเกิน ห้าสิบห้า ออกจากงานตั้งใจเกษียณแล้วนะครับ
อืม
ก็ให้ไปติดต่อขอรับสิทธิ์ที่ประกันสังคมจังหวัดได้เลย
อืมอืม เราต้องไป ต้อง อันนี้ต้องติดต่อ เขาไม่จะไม่สามารถ มันยังไม่ใช่ระบบอัตโนมัติใช่ไหมฮะ เราต้องติดต่อ
จะไม่ใช่ระบบอัตโนมัตินะครับอ่า
ครับ
ก็ภายในหนึ่งปีเนาะ
ครับ
ภายในหนึ่งปี
อืมอืม
เราต้อง เราต้องไปติดต่อตัวนี้ให้เรียบร้อยนะ
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะมีกระบวนการปัญหาอะไรต่างๆ ต้องไปอุทธรณ์ ต้องอะไรต่างๆ มากมาย
อา
ภายในหนึ่งปี
ครับ
ไปติดต่อที่ประกันสังคมจังหวัดหรือถ้าใครมีความชำนาญด้านเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆ
อืม ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากมากเนาะ อ่าก็ผ่านแอปพลิเคชัน
อืมอืม
หรือไม่ก็ อ่า e-self service ก็คือในเว็บไซต์ประกันสังคม
ครับ
นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะยื่นขอสิทธิประโยชน์ได้ทุกอย่าง
อา อืม
แต่อันนี้ผมต้องเรียนว่าก็หลายคนเนี่ยก็จะมองว่าเงินบำนาญเป็นก้อนใหญ่ก็
อา ครับ
ก็อยากไปติดต่อด้วยตัวเองที่ที่
อืม ๆ
อ่า ประกันสังคมจังหวัดหรือประกัน
ครับ
อ่า ประกันสังคมพื้นที่ของตัวเองครับ
อา ครับ เพราะฉะนั้นแต่ที่แน่ๆคือเรารู้ว่าเรามีสิทธิ์เราได้เงินแน่ เพราะฉะนั้นแต่กระบวนการหนึ่งคือต้องไม่ลืมไปติดต่อ
ต้องต้องไม่ลืมไปติดต่อนะครับตัว
อันนี้ต้องต้องไม่ลืมไปติดต่อ ครับ
ตัวนี้เป็น เป็นเรื่องเงื่อนไขที่สำคัญมากเลย
ครับ ครับ
อ่า อย่า อย่าลืมนะครับ เนี่ย ตามที่ผมย้ำเนี่ย มันคือเงินหลักล้านเลยนะ
ใช่ อาจารย์
อ่าคือ คือเงินหลักล้านเลยนะว่าคือ
ครับ ครับ
อ่า ถ้าเดือนละ ห้าพัน น่ะแบบ
ครับ
อ่า ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปี
อา
อ่า เรารับบำนาญตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า หรือว่า หกสิบ
ครับ
เนี่ย จนอายุ แปดสิบ ก็คือเงินล้านเลยนะ
อืม นี่ครับจะถามอะไรถามอาจารย์ว่ารับนี่รับได้ถึงเมื่อไหร่ครับ
จนเสียชีวิตเลยครับ
อา
จนเสียชีวิตเลย อันนี้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญ
ครับ
และเมื่อเสียชีวิตก็จะมีตัวสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆที่ได้ไม่ว่าจะเป็นค่าทำศพนะครับค่าทำศพก็ได้
อ๋อ ครับ
แล้วก็
ครับ
เอ่อ เงินตัวนี้ก็สามารถตกสู่ทายาทได้
ตกสู่ทายาทนี่หมายความว่ายังไงครับอาจารย์
ตกสู่ทายาทตัวนี้ก็ตัวเงินบำนาญที่เราได้รับเนี่ย
ครับ
ก็จะสามารถตกสู่ทายาทได้เป็นจำนวนเงินสัดส่วนอะไรต่างๆตามแต่ว่าเรารับไปแล้วเท่าไหร่
ครับ
ตัวนี้ทายาทเองก็ อ่า ก็ต้องไปติดต่อด้วยนะครับ
ครับ
ติดต่อประกันสังคม มีตั้งแต่เรื่องเงินทำศพ
อาครับ
นะครับ จนกระทั่ง อ่า เป็นเงินบำเหน็จบำนาญตกทอดเหมือนของข้าราชการเลย
อ๋อครับครับ
ให้ให้ไปติดต่อและขณะเดียวกัน อ่า ผู้ประกันตนเอง
ครับ
นะครับ ก็ในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราสามารถไประบุที่เว็บไซต์ หรือไม่ก็ที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้
ครับ
ว่าเรา อ่า อยากให้ใครเป็นผู้ที่รับสิทธิ์เมื่อเราเสียชีวิตเป็นผู้จัดการศพ
อา ครับ ครับ
เป็นผู้จัดการอะไรต่างๆนะ
เพื่อเขาจะได้รับเงินก้อนนี้ไป
จะได้รับเงินก้อนนี้ไปเลยครับผม
ครับถามอาจารย์นิดนึงอย่างที่บอกว่ามัน มันเป็นเงินตกทอดอย่างสมมติผม ผมยกตัวอย่างผมส่งเสร็จแล้วผม อ่ะ ผมอันดันผมเสียชีวิตตอนอายุ เจ็ดสิบห้า ได้รับ ผมได้รับ หกพัน บาทมาตั้งแต่อายุ
ครับ
อ่า มาตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า อย่างเงี้ยฮะ ตอน เจ็ดสิบห้า พอ เจ็ดสิบห้า ผมดันเสียชีวิต คำถามก็คือว่าที่อาจารย์บอกว่ามันตกทอดนี่ลูกหลานจะได้อะไรต่ออีกเหรอครับ
อ่า คือใน ในส่วนค่าทำศพเนี่ย
ครับ
อ่า ตัว ตัวนี้มีแน่นอนเนาะ
อ่า
ค่าทำศพ แล้วก็ส่วนที่เป็นเรื่องบำนาญที่เราได้เริ่มรับมาเนี่ย ก็จะมีส่วน แต่ว่าก็จะมีการคำนวณเนาะ
ครับ
ว่า มันก็จะมีสูตรอะไรต่างๆว่าคุณจะจ่ายต่อให้ทายาทเป็นเป็นเวลากี่เดือนทายาทอายุเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็จะเป็นเงื่อนไขแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับตัวเนี้ยถ้าเราทราบว่าพ่อแม่ของเราเป็นผู้ประกันตน
อืม
พ่อแม่เราเสียชีวิต
ครับ
ให้เราไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม
อา
ทันทีเลยเนาะ
ครับๆ ครับ
นะครับเพราะว่ามีมีเงินหลักหมื่นหลักแสนคอยคอยอยู่ในส่วนนี้ซึ่งแน่นอนที่สุดมันอาจจะไม่ได้ว่าเป็นเงินเยอะมากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยประคองในช่วงช่วงการเปลี่ยนผ่านได้
อา ครับ อืมๆ ครับ
นะครับ
ครับ อา อันนี้ผมคิดว่าอันนี้ลูก ๆ ควรรู้สิทธิ์ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวกรณีพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว หรืออะไรอย่างงี้นะครับ
ครับ
งั้นผมถามอาจารย์กรณีนี้ครับ อย่างมาตรา สามสิบสาม ถ้าเราบอกว่าช่วงนี้มีคนตกงานบ่อย หรือบางทีถูกปลดนะ ผมเป็นพนักงานกินเงินเดือน ผมเสียสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมดันมาตกงานตอนผมอายุสัก สี่สิบห้า หรือสัก
ครับ
ห้าสิบ เนี่ยฮะ ตอนนี้แสดงว่าเรายังอายุไม่ถึง ห้าสิบห้า เรายังไม่ได้บำนาญใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้บำนาญครับ
ครับ
บำนาญจะเริ่มรับได้ตอนอายุห้าสิบห้า
อา ครับ
นะครับซึ่งถึงแม้ว่าเราจะขาดส่งประกันสังคมไปในในช่วงอายุตั้งแต่อายุห้าสิบ
ครับ
พออายุห้าสิบห้าเราก็สามารถไปไปรับสิทธิ์ได้
อ๋อครับ
ถ้าเราเคยส่งมาเกินสิบห้าปี
อ๋อ แม้ว่า แม้ว่าตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้ทำงานประจำแล้วเราไม่ได้ส่งประกันสังคม เราก็ยังมีสิทธิ์ได้อยู่
ใช่ครับถึงแม้ว่าเราจะมีช่วงที่ไม่ได้ทำงานประจำ
ครับ
ซึ่งก็เป็นปกติของปัจจุบันเนาะเช่นอาจจะมีช่วงที่เราว่างไปหกเดือน
อืมๆๆ
ว่างไปปีหนึ่งว่างไปสองปีแต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนอ่าก็คือสิบห้าปี
ครับ อืม ครับ
นะครับอ่าแล้วก็คุณอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไป
ครับ
คุณสามารถรับสิทธิ์บำนาญได้จริงๆแล้วถ้าตกงาน
อืม
ว่างงานหรือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็มีสิทธิประโยชน์ส่วนหนึ่งที่ผมอยากย้ำคือสิทธิประโยชน์ด้านการว่างงานถ้าคุณถูกเลิกจ้าง
ครับ ครับ
คุณจะได้ค่าชดเชยตามกฎหมายที่นายจ้างจ่ายส่วนหนึ่งเนาะแต่ประกันสังคมก็จะก้าวเข้ามาชดเชยให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่ที่คุณส่ง
อืมๆ ครับ
ก็คือแม็กซ์สุดก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
บาท คุณจะได้เป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเป็นเวลาหกเดือน
อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
อืม ๆ
โอ้ตัวนี้อย่าอย่าลืมนะครับแม้ว่าแม้ว่าเราจะไปทำอาชีพอิสระอะไรต่างๆเนาะ
อืม
อ่าก็ถือว่าคุณยังได้สิทธิ์นี้
อา
ถ้าคุณถูกเลิกจ้างมานะ
ครับ
อ่าคุณจะได้หกเดือนแต่ว่าถ้าคุณลาออกเอง
อา
อ่าถ้าลาออกเองเนี่ยเราจะได้อ่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง
อ๋อครับ
เป็นเวลาสามเดือนประมาณสี่พัน
ครับ
กว่าบาท
อืมๆ
ตัวนี้ก็ก็สำคัญเหมือนกันนะคนรุ่นใหม่บางทีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเออฉันทำงานไปปีสองปีอ่าฉันลาออกไปแบบไปแกปเยียคุณก็ได้ตัวนี้นะแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่เราตัวนี้เรื่องสิทธิการว่างงานเนี่ยก็โอเคมากแม้กระทั่งลาออกเอง
อืม อา อืม อา ครับ อืม ครับ อาๆ
เรายังให้สามเดือนเดือนละแม็กซ์สุด
อาครับ
สี่พัน กว่าบาท
ครับอ๋อ
นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเงื่อนไขสำคัญ
ครับ ครับ
ทีนี้ตามคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราใกล้เกษียณแล้วเนี่ย
อืม
เราควรจะ ไปส่งต่อใน
ส่งต่อไหม ดีไหมอาครับ
ส่งต่อในมาตราสามสิบเก้าไหมผมต้องบอกว่า
ครับ
ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้มันมีมันมีช่องโหว่อย่างหนึ่งคือเราใช้สูตรคำนวณบำนาญเนี่ยเป็นฐานเฉลี่ยของเงินห้าปีสุดท้าย
ครับ อืม
นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณเงินเดือนต่ำ ในช่วงของห้าปีสุดท้าย
ครับ
คุณเคยเงินเดือนแบบ เต็มแม็กเลย สองหมื่น ห้าหมื่น อะไรมาโดยตลอดเนาะแต่ว่าห้าปีสุดท้ายเนี่ยคุณไปรับจ้างทั่วไปหรือว่า
อืมๆ ครับ
กลายเป็นพนักงานรายวันเหลือเงินเดือน แปดเก้าพัน
อาใช่
ฐานเงินเดือนคุณที่จะใช้คำนวณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็จะเหลือ เก้าพัน
ครับ
ซึ่งอันนี้คือเสียประโยชน์หรือแม้กระทั่งคนที่ส่งมาตราสามสิบเก้า
อืม ๆ
อ่าก็จะถูกคำนวณด้วยฐานเงินเดือน
ครับ
แค่ สี่พันแปดร้อย บาท
อืม
อ่าซึ่งตัวนี้ก็จะเสียประโยชน์แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวในช่วงปีปฏิทินหน้าก็คือปีหกแปด
ครับ
เราได้เปลี่ยนกฎแล้ว
อา
นะครับก็คือเราใช้ค่าเฉลี่ย
ๆ ครับ
ใช้ค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งชีวิต จะไม่ใช่ห้าปีสุดท้าย
อืม อาครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเลิก ถูกเลิกจ้างลาออกจากงานมาเป็นแรงงานอิสระ
ครับ
และต้องการที่จะส่งมาตราสามสิบเก้าเพื่อให้คำนวณรับสิทธิบำนาญอะไรต่างๆให้จำนวนปีเพิ่มขึ้น
อืมๆ ครับ
ก็สามารถทำได้
อา
ไม่ไม่มีผลกระทบอะไรต่างๆให้ให้ตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณแล้วว่าเราอยากได้บำนาญและจำนวนปีมันไม่ถึง
ครับ ครับ อืม ๆ
ขาดอยู่ไม่กี่ปีเราอยากได้บำนาญก็
ครับ
ส่งมาตราสามสิบเก้าต่อได้
อา
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงปีหน้าปีหกแปดเนี่ย
ครับ
เราจะมีการเปลี่ยนสูตรคำนวณเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่เงินเดือนน้อย เงินเดือนน้อยในในช่วงท้ายเนี่ย
อืม ๆ
เสียสิทธิประโยชน์ส่วนนี้
ครับอ๋อใช่
นะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่า พอเศรษฐกิจมันไม่ดี ใช่ไหมครับ บางทีคนอายุ ทำงานอายุจนถึงอายุ ห้าสิบ แล้ว ส่งประกันสังคมมาตลอด ดันถูกลดเงินเดือน หรือบางคนก็อาจจะถูกให้ ให้ออกจากงาน
ครับ
แล้วดันไปได้งานใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าค่าตอบแทนมันจะน้อยกว่าที่เราเคยได้
ครับ
อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบสูตรคำนวณแบบใหม่นี่ ตรงนี้ก็จะค่อย จะเข้ามาช่วยดูแลพวกเรื่องสิทธิประโยชน์ของเขานะครับ
ใช่ครับก็จะช่วยได้เยอะเพราะว่าสูตรคำนวณก่อนเนี่ยที่ที่เราใช้มาซึ่งหลายประเทศก็ใช้
ครับ
แต่ว่ามันก็มีปัญหาคือมันมาจาก assumption ว่าชีวิตของคนมันจะดีขึ้นตลอดนะเนาะเหมือนข้าราชการ
อาๆ ใช่ ๆ
ว่าข้าราชการเนี่ยเขาก็ใช้คำนวณแบบห้าปีสุดท้าย
ครับ
เพราะว่า เงินเดือนข้าราชการมันมีแต่ขึ้นเนาะ
ใช่
แต่ว่าในภาคเอกชนหรือสภาพเศรษฐกิจทั่วไปมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม ครับ
นะประกอบกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ไอ ที อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ฐานข้อมูลมันแม่นยำมากขึ้นก็ใช้คำนวณตลอดชีวิตได้ไม่เป็นปัญหาครับ
อืม ๆ ครับ ครับ บุพการีที่เคารพ คู่มือการดูแลพ่อแม่ของคน Gen ลูก ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ